สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็ วันที่ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวันที่ 26 นะครับ คลิปวันที่ 26 วันนี้วันที่ 25 นะ ก็คือสูตรเมื่อวานนี้ แต่จริงๆอาจารย์อัดคลิปตอนนี้ก็วันที่ 25 อัดเผื่อพรุ่งนี้นะครับ อัดตอนเย็นเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นอาจารย์ก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพตอนนี้อยู่ที่สวนมาที่สวนต่างจังหวัดครับมาได้ 2 อาทิตย์แล้ว นะครับ วันนี้ 25 ตอนเย็นออกมาแล้วครับ 81900 สูตรเราสวยงามครับ เราลงสูตรเดียวนะครับ วันนี้ เข้ามาเต็มๆเลยครับ นะแต่อาจารย์ชอบเลข 4 เลข 4 หายไปไหน ไม่รู้หายไปไหนนะครับ เข้าเลข 1 เลข 8 ครับ เข้า 2 ตัวถือว่าสวยงาม ตัวที่อาจารย์ชอบนี่แหละตรงข้ามอาจารย์ได้เลย นะเลข 8 เลข 1 เข้าในหลัก 10 หลักร้อยบนนะครับ สูตรนี้ก็จะเดินต่อเนื่องไปในวันที่ 26 นะครับ ไปวันที่ 26 นะให้เป็น 2 ดาว 12 งวดสถิตินะครับ เมื่อวาน วันนี้ก็เมื่อวานอาจารย์พูดเมื่อวานเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันนี้จะวันที่ 26 11 งวดไว้12 งวด เด่นบนนะครับ สูตรนี้จะคำนวณต่อเนื่องไปวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับที่ 26 พฤศจิกายน 65 พูดถึงวันที่นะ เพื่อนสมาชิกนี่ที่ดูช่องอาจารย์ขอนอกเรื่องสัก 3 นาทีนะ วันนี้อาจารย์ออกไปออกกำลังกายไปวิ่งตอนเย็นนะ ดีมากเลยร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นวิ่งได้จาก 5 กิโลเป็น 10 กิโลแล้วนะครับ ก็มาทบทวนนึกขำตัวเองนะครับ ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยนะ 2 วันแล้วนะ เพื่อนสมาชิกแหมเพื่อนๆนี่ติดตามอาจารย์ไปอยู่ในห้องหลายๆกลุ่มก็ไม่ทักไม่แชทไม่บอกอาจารย์เลยนะ รู้ไหมปล่อยไก่เรื่องอะไรครับ นะ2 วันก่อนจำได้ไหมมีใครฟังบ้างมีใครแบบตลกหัวเราะอาจารย์บ้างอาจารย์เพี้ยนหรือเปล่านะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเหตุผลอาจารย์ก็ไม่นั่งคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์นะไม่น่าเป็นไปได้นะแต่มันก็เป็นไปแล้วนะคนเรามัน เพื่อนสมาชิกขอนอกเรื่องสัก2 นาที2 นาทีแล้วกันนะขอนอกเรื่องนิดนึงนานๆทีเหมือนกัน แต่เรื่องนี้แบบโอ้โหแบบ เพราะว่าพูดซีเรียสก็ซีเรียสนะอาจารย์ก็ต้องหาเหตุผลว่ามันเป็นอะไรจริงหรือเปล่ามันหนักหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่แบบ ธรรมดาสุดท้ายก็จริงๆก็คิดว่ามันธรรมดาเพราะเรื่องอื่นอาจารย์ไม่เคยหลงลืมขนาดนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ 25 พฤศจิกายนนะ วันนี้วันที่20วันนี้วันเสาร์วันที่ 26 นะครับ คราวนี้เนี่ย วันตั้งแต่วันที่ 24 สิมัน Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้านะอาจารย์ก็ไปจำสับสนกันนิดนึงวันพฤศจิกายนนะโอ้มันเดี๋ยววันที่24 25นึกว่าจะวันคริสต์มาสอาจารย์ก็ว่าคริสต์มาสเอ้า อาจารย์ก็มันพฤศจิกายนมันธันวาไง นะมันไม่ใช่พฤศจิกายนเดือนนี้พฤศจิกายนและอาจารย์ก็เลยเอ้าคริสต์มาสเสร็จแล้วอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นNew Year ปีใหม่ก็อวยพรไปเลยว่าอาทิตย์หน้าโอ้ยเราจะหยุดปีใหม่แล้วอีกอาทิตย์เดียว อะไรเงี้ยพูดเป็นแบบเป็นน้ำเป็นไฟเลยนะพูดเรื่องอะไรไปเลยนะทั้งนี้ไม่ วันมันไม่ใช่กันเลยนะครับคืออาจารย์เห็นว่าดาวโจนส์มันหยุดวันที่24นะอาจารย์ก็จำได้แต่ครั้นี้มันสับสนกันนะว่าเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้ทำสื่อคริสต์ไง มันเป็นวัน Thanksgiving นะครับวันที่24ส่วนเดือนหน้ามันจะมีChristmas Eve นะแลกของขวัญมันก็เหมือนตรุษจีนอะไรเล่นอะไรแล้วก็วันปีใหม่ของศาสนาคริสต์ที่25อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นปีใหม่ไทย Happy New Year ไทยนะ ตามนั้นเดือนธันวามกราต่อไปก็เป็นจีนตรุษจีนอะไรทำนองนั้นแต่คราวนี้อาจารย์ก็งงเฮ้ยอาจารย์ทำไม หลงลืมขนาดนั้นนะครับว่าพฤศจิกายนเป็นธันวาก็เลยมานั่งคิดอ๋อจริงๆแล้วเหตุผลจริงๆก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะไม่น่าจะมีทักกันบ้างบอกอาจารย์หน่อย2วันเลยนะอาจารย์พูดเรื่องคริสต์มาสเนี่ยกับ Happy New Year เพราะว่าอาจารย์ไม่ทำงาน work from home อยู่ที่บ้านมาหลายหลายปีแล้วนะทำ trading ช่วยแฟนนะครับแล้วก็มาทำสวนที่ต่างจังหวัดไม่ได้ติดต่อใครแล้วก็ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นับถือศีลเลยนะเกือบศีล5เลยแหละมาหลายปีแล้วเกือบ 7-8 ปี10 ปีแล้วละมั้งนั่นแหละ ก็ไม่ได้ออกสังคมเลยไม่ได้ออกสังคมเลย อยู่บ้าน แล้วก็ทำสวนไปมาดูแลที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่ได้ติดต่อกับใครไม่ค่อยได้คบค้าสมาคมออกไปกินข้าวออกไปอะไรไป ติดต่อราชการก็ไม่มีนอกจากไปอะไรทำนองนั้นนานๆทีไปแต่ก็มันก็ไม่เกี่ยวกับช่วงเทศกาลเพราะถ้าเกิดมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยมันจะต้องรู้ในวันหยุดอะไรยาวเป็นวันอะไรยังไงปีใหม่ช่วงไหนอะไรเงี้ย อาจารย์ก็เลยคิดว่าเพราะเรื่องอื่นอาจารย์ไม่ค่อยหลงลืมนะไม่หลงลืมก็โอเคแสดงว่าไม่ใช่เรื่องซีเรียสตอนแรกนึกว่าจะเป็นตัวเองเป็นอัลไซเมอร์ เอาละครับเข้าเรื่องของเราคุยมา3 นาทีนี่แหละครับ ก็มานั่งหัวเราะวิ่งไปวันนี้เกือบชั่วโมงหนึ่งก็ขำตัวเองไปนะพูดอะไรเรื่อง2 วันว่า คริสต์มาสแล้วก็จะปีใหม่อะไรเนี่ยจริง Thanksgiving ครับวันที่24นะ24ของเดือนนี้24นี่ก็คือจริงๆไม่ใช่ fix วันที่24นะ Thanksgiving ก็คือมีประมาณ400 ปีที่ก่อน เพิ่มข้อมูลให้นิดนึงนะครับเป็นเกี่ยวกับของอเมริกานะ อเมริกาเขามีพวกอะไรชนเผ่าแมสซาชูเซตส์ของอังกฤษนี่แหละย้ายมาอเมริกาอพยพมาแล้วเขารอดชีวิตเขาก็เลยขอตั้งเป็น วันพฤหัสที่4ของเดือนพฤศจิกายนพฤหัสที่4ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันขอบคุณพระเจ้า Thanksgiving นั่นแหละครับที่มาที่ไปของ Thanksgiving เอาละครับมาเข้าเรื่องของเรา คำนวณต่อไปเลยนะเราใช้เมื่อวานเราใช้หลักร้อยต้องขออภัยด้วยอีกครั้งนะครับ ถ้าอาจารย์หลงลืมอะไรหรือผิดพลาดอะไรประการใดก็เข้ามาทักแชทได้นะในไลน์กลุ่มนะครับอาจารย์ลีโอลิชขออภัย ขอบคุณล่วงหน้านะครับ เอาละครับเราใช้หลักร้อยนะครับไปบวก2บวก3บวก4ของที่9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก3ได้4 4บวก4ได้8 1 4 8เมื่อวานคำนวณ แล้วก็ออกมาแล้วครับ81900นะครับ0ก็เบิ้ลมาอีกแล้วนะจำได้ช่วงนั้นเราเบิ้ลบ่อยจังเลยนะ เบิ้ลคู่หน้าคู่หลัง เอาละ คราวนี้จากคู่หน้ามาทั้ง7799มาล่างๆมา00เนี่ยพรุ่งนี้อาจจะเบิ้ลอีกแล้วเนี่ย เอาลองดูวันนี้จะเป็นยังไงอ่ะทวนสูตรอีกนิดหนึ่งเพราะวันนี้ลงสูตรเดียวสูตรเด่นล่างยังไม่มีจนกว่าสูตรเด่นบนจะเป็นสูตรใหม่ก่อนนะครับถ้าเป็นสูตรเก่าเราใหม่ก็เอาสูตรนี้สูตรเดียวเลย นะ จนสูตรนี้มันหลุดแล้วเราค่อยเอาสูตรใหม่มาทั้งคู่แล้วกันนะครับ นี่ครับ7บวก2เป็น5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10ได้เลข0 0บวก4ได้4 7 0 4นะครับ7 7 0 7 0ก็เข้ามา2 3ตัวบน นี่9เข้ามา10บน0 9 1 2 5 9เข้า3ตัวบนนะครับ7เข้ามา คู่หน้า7 7 9 9กับ2เนี่ยก็เข้ามา9กับ6ก็เข้ามา3ตัวบนเลยสวยงามสูตรนี้สวยมากนะ แล้วก็8กับ1 1กับ8ก็เข้ามาคู่หน้าครับ8 1 9นะครับ10ร้อยบนนะครับดูวันนี้จะเป็นยังไงก็ใส่ก็เก็บดาวมาสะสมมาเป็น2ดาวแล้วนะครับ11 12งวด นะครับเด่นบนวันนี้วันที่26ครับวันเสาร์ ไม่หลงวันแล้วนะ เอาละครับ8บวก2คงที่นะครับเป็น10เอาเลข0 0บวก3ได้3 3บวก4ได้7เอาละเป็นเลข037นะ037บวก2บวก3บวก4คงที่นะครับ เอาละครับฝากไว้เท่านี้นะครับ แหม ไม่รู้ใครขำอาจารย์บ้างหรือเปล่าคุยยาวเลยจริงๆว่าจะซีเรียสกับซีเรียสต้องว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์เริ่มต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ สับเข้ามากเลยไม่รู้วันรู้อะไรเลย เอาละครับขอบคุณมากครับขอให้เฮงๆรวยๆครับพบกันใหม่ คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ